บางคนเป็นฝ้าหนาดำปูดนูนขึ้นจากผิวก็มีนะคะ เพราะว่าทิ้งระยะเวลาการรักษาไว้นาน ฝ้ามันก็คือเม็ดสีผิวที่ทำงานผิดปกติ ที่น่าตกใจก็คือว่าคนสมัยนี้ค่ะเริ่มเป็นฝ้ากันตั้งแต่วัยรุ่น เนื่องจากวิถีชีวิตเปลี่ยนไป เช่นใช้โทรศัพท์มือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งแสงเหล่านี้ค่ะก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดฝ้าได้เหมือนกัน ความรุนแรงเนี่ยไม่แพ้กับแสงแดดเลย ต่อให้คุณพยายามหลบเลี่ยงแสงแดดมากขนาดไหน ถ้าชีวิตเนี่ยยังต้องใช้โทรศัพท์ หรือว่ามีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นที่จะทำให้เกิดฝ้าไม่ได้ หลายคนรักษาฝ้าผิดวิธี หลายๆคนเนี่ยท้อคิดว่าการรักษาฝ้าเนี่ยรักษาไม่ได้ เป็นฝ้าหายได้นะคะ แต่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลา การรักษาเนี่ยค่ะจะต้องเป็นการรักษาอย่างต่อเนื่อง บางคนไม่สามารถเข้าคลินิกทำหน้าได้ตลอดเวลา ก็อาจจะใช้ครีมหรือเซรั่มที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งเม็ดสีเหล่านั้น หรือทำให้เม็ดสีเนี่ยค่อยๆจางลง อันนี้ก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งได้ ข้อสังเกตก็คือครีมทาฝ้าเนี่ยจะมีเนื้อครีมที่เข้มข้นมาก เราจะแนะนำคนไข้ว่าให้ใช้ทาเฉพาะจุดหรือทาบริเวณที่มีฝ้ากระหรือรอยดำจากสิวและควรทาอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่สำคัญเลย เราก็ต้องฟื้นฟูบำรุงผิวไปด้วย ยิ่งผิวคุณแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็เท่ากับว่าคุณมีเกราะป้องกันผิวที่หนามากขึ้นเท่านั้น